กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า เห็นบ่ค่ะเป็นหยังค่ะปลากระพงไงค่ะพี่น้องปลากระพงใหญ่ อันนี้เกือบ2 กิโลนะพี่น้องนะ ใหญ่กว่ามือเก๋อีกอันเพอเวอร์เพราะว่าเลยนะพี่น้องพุ่นนะ ให้แม่ค้าขอดเกล็ดให้ทีแรกจะตั้งใจว่าจะเอามาต้มยำแต่ ก็หลายจิตหลายใจสุดท้ายก็เนี่ยค่ะเอามาผ่าหลังเดี๋ยวจะทอดให้กินนะคะพี่น้องค่ะ อันมีดก็น้อยค่ะพี่น้อง เอาแล้วก็ผ่าตามสภาพเรานี่แหละ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ผ่าปลา ก็จะไปทอดนะพี่น้องนะ ปลากระพงแบบว่า เนื้ออร่อยมากนะคะทุกคน นานๆ จะได้กินที <laughs> เพราะมันแพงอ่ะพี่น้องค่ะ อ้าวพาจะได้ไหมเก๋ อ้าวพาเข้าไปเจ้าสวบซับซับ โอ้ยหนอ มีดกับมีดสู่ชีวิตค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไส้ออกนะพี่น้องนะ ที่จริงถ้าเอามาต้ม หรือว่าทำ อะไรนะ ไอปลากระพงต้มมะนาวอะไรอย่างเงี้ยหรือปลากระพงต้มซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเอากระเพาะกับไส้ไอ้นี่ออกนะพี่น้องนะแต่นี้เราจะเอาไปทอดเราก็จะต้องควักออกให้หมด เดี๋ยวเราก็จะไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะทุกคน เห็นไหมคะตัวใหญ่ไหมเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่ บานเพอเวอร์เลย ส่วนนี้ก็เนื้อมันจะหนาหน่อยเราก็บัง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 นะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะไปล้างน้ำแล้วค่ะ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่มาซับนะคะเตรียมที่จะลงกระทะแล้ว เห็นป่ะพี่น้องเนื้อปลากระพงสดๆน่ากินมากๆเลย ซับน้ำออกนิดนึง เพื่อเวลาเราเอาไปทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ ตัวใหญ่มากนะพี่น้อง มือกี่อุ้มปุ่มใส่กันก็ยังแบบป๊าดใหญ่ค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปทอดกินนำกันเลยค่ะพี่น้องจ้า แซ่บๆละมื้อนี้พี่น้อง นี่ก็ข้าวเหนียวเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ดี เทน้ำมันจวดจ้าดลงไปค่ะ เราใช้กระทะเบอร์ 32 นะพี่น้องนะ ชืบ เนี่ย ล้นกระทะค่ะพี่น้องค่ะ ล้นกระทะเลย เป็นไงล่ะ ตัวใหญ่มาก บานเพอเวอร์เลยพี่น้อง อันนี้กระทะเบอร์ 32 นะคะ มันเป็นกระทะเทฟลอนนะ เราเก๋ก็เลยไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ ไม่ต้องเอาทำท่วมนะคะ แต่ถ้าเราทำขาย ก็ใส่ให้ท่วม มันต้องใช้น้ำมันเยอะเนาะ แต่อันเนี้ยเราทำกินเองค่ะ น้ำมันแค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว พอเราใช้แล้วเราก็ทิ้งไป เราไม่ได้มาใช้ซ้ำสองซ้ำสาม เหมือนเขาทำขายนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ข้อดีของการเฮ็ดกินเอง ตรงไหนไม่สุกเราก็ลุยลายลุยลายขยับใส่น้ำมัน ทอดปลานะคะ ไม่ต้องกลับด้านบ่อยนะคะทุกคนค่ะ แค่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งสุกแล้วก็กลับด้านแค่2ครั้งค่ะ ก็ได้แล้ว 2ครั้งหรือ1ครั้ง ลง1กลับ2 เออ นั่นแหละพี่น้อง <laughs> ว่าถ้ามันสุก เขาก็ปีนบับเลยนะพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้อง กระทะเบอร์ 32นะพี่น้อง มันล้นออกมาเลยนะ ป๊าด แต่ถ้าเราจะทอดให้กรอบเลยมันก็ไม่ได้นะพี่น้อง เนื้อมันจะหาย เอาแค่พอเหลืองนิดนึง เนื้อข้างในนุ่มๆ อันนี้เราก็ต้องเร่งไฟแล้วพี่น้อง เปิดไฟแรงไปเลยจ้ะ ข้างนอกจะได้กรอบ ข้างในจะได้นุ่มนะคะ บึ๊บ นี่กรอบแล้ว สีเหลืองแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เราเร่งไฟเลยค่ะ เพราะเนื้อปลานี้สุกง่ายอยู่แล้วนะคะทุกคน กรอบนอกนุ่มใน แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาตำแจ่วเผ็ดๆ คลุกข้าวกินโอ้ยพี่น้อง สุดเท่านั้นความแซ่บ แล้วก็แหงดู ปีนไปปีนมาค่ะ ทีแรกก็เต็มกระทะ ทอดไปทอดมามันหดแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> เหลืองงามอร่ามแท้ป๊าดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ นี่ อันนี้เราทอดแบบเพียวๆนะพี่น้องนะ เราไม่ได้ทอดแบบไปชุบแป้งอะไรนะคะ นี่ โอ้โห คักขนาดพี่น้อง คักขนาด คัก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  โอ้ย ของแซ่บของนัว นานๆได้กินปลากระพงกับเขาสักทีนะเก๋นะ <laughs> จะไม่เห็นสู้พี่น้องกินกะสิแซ่บเป็นนำกันพี่น้องจ๋า เตรียมจัดใส่จานวางไปค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มคลุกใส่ราดลงไปในเนื้อปลา อันนี้เรามีแต่พริกแดงนะคะ พริกแดงสดนะ ถ้าจะให้โขลกง่ายเราก็ตัดตัดตัดก่อนค่ะพี่น้องจ๋า มันก็สิง่ายในการตำ ตัดแบบนี้เลยค่ะ เล็กๆลงไปเลย กระเทียมค่ะ กระเทียมเยอะๆเลยนะคะ ใส่เกลือลงไป ใส่ผงชูรส แล้วก็ตำค่ะ ตำค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบโบราณแต่เป็นพริกแดงสดนะคะ เราก็จะใส่เกลือกับผงชูรส เดี๋ยวเราก็จะบีบมะนาวใส่ทีหลังนะคะทุกคนค่ะ ใส่เกลือกับ ผงชูรสลงไปก่อน เพราะว่าเวลาเราโขลกแล้วมันจะโขลกง่ายนะพี่น้องจ๋า มันสิละเอียดค่ะ มันสิแหลกไวค่ะพี่น้องค่ะ แล้วมันก็ไม่กระเด็น ใส่ขุมตาเราด้วยนะคะ ขวดค่ะ ก็ลงเคงเลงคงเลงคงลง <laughs> ไป ตักใส่ถ้วยค่ะ จะปรุงใส่ครกเลยก็ได้นะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวใส่ถ้วยเบิ่งกันนะ นี่เรียบร้อย บีบมะนาวค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวเราก็ชิมดูนะคะ ว่ามันอร่อยไหม นี่ค่ะ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดสมัยโบราณ สูตรโบราณ ถ้าน้ำแห้งๆ เราก็เติมน้ำปลาลงไปได้นะคะ เมื่อกี้มันไม่ค่อยออกเค็มเท่าไหร่เนาะ เก๋ก็เลยเอาน้ำปลาลงไปใส่ แบบผสมผสานแล้วพี่น้องตอนนี้ บัตเตอร์แซ่บค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า โอ้ย เห็นแจ่ว โอ้ย เห็นแจ่วน้ำลายแตกน้ำลายสาเลยพี่น้องจ้า มาเด้อค่ะ มากินด้วยกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ มากินปลากระพงทอดกรอบน้ำจิ้มซีฟู้ดโบราณแซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ตักข้าวสวยร้อนๆ มาเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ย อันแบบนี้ต้องมือหยุมนะพี่น้องนะ ไม่ใช้ช้อนนะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างมือให้หล่อนๆ นะ แล้วก็หยุมเลยค่ะ แกะเนื้อปลาลงเลย เอ้ย สุขใดไหนเล่าได้กินของที่ตัวเองทำเองอ่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ มากินนำกัน ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามารับชม สุขกายสำบายใจ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิหาเมนูแซ่บๆ มานำเสนอพี่น้องให้ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ